สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา
สวัสดีครับ
Kampong สปอร์ตนะครับ ผมนายสเลมานดอลล็อก
ครับ ผมนายสุเฮมีศิลแมครับ
ครับส่วนวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องของสโมสรเชลซีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของ กุนซือคนใหม่ ชื่อว่าโทมัสทูเคิลที่เข้ามารับช่วงแทนของ กุนซือคนเก่าเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดของตำนานสโมสรเชลซีกันนะครับ ซึ่งเราต้อง เกริ่นก่อนนะครับว่าที่ทูเคิลเข้ามาทีมแทนแฟรงค์แลมพาร์ดนี่ก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดในช่วงเวลาหลังนี้มีผลงานที่ไม่ค่อยเข้าตาของ สโมสรเชลซีมากเท่าไหร่นะครับ เลย ทางสโมสรเชลซีนี่ก็ ต้องหาคนมาทดใช่
หาคน ทดคนใหม่มาแทนเป็นโค้ชครับ
ใช่ที่มีกุนซือที่มีประสบอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าแฟรงค์แลมพาร์ด
การ ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นคนคน ที่ชื่อว่าโทมัสทูเคิลซึ่งคนนี้ก็ คุมทีมใหญ่ๆมาหลายทีมอย่างเช่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ลีกลีกอ่าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราเรามาคุยของแฟรงค์แลมพาร์ดก่อนนะครับ ซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดนี้ ก่อนที่จะโดนปลดนี่ทำผลงานผิดพลาดมาเยอะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเอามาแพ้ในบ้านทำให้เสียคะแนน จากตาม top four ถึง เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วจากที่เขาเคยอยู่ top four นี่ลงอยู่ที่อันดับสิบใช่ไหมครับตอนนั้น เลยก็ต้อง สลับ เปลี่ยนกุนซือเป็นโทมัสทูเคิลมาแทนแฟรงค์แลมพาร์ด ซึ่งการมาของโทมัสทูเคิลนี่ ถือว่าเป็นผลดีของเชลซีเลยนะครับ จากที่ฟอร์มการเล่นที่ดูว่าไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ หลังจากที่โทมัสทูเคิลได้เข้ามาก็ ทำให้เชลซี เป็น
เป็น
เป็น ต้องพูดว่าเป็นทีมทีม จากทีมที่ฟอร์มไม่ดีกลับมา พลิกหน้ามือเป็นหลังเป็นอ่า <laughs> เป็นหลังมือเป็นหน้ามืออ่าใช่ครับ
เป็นหลังมือเลยนะ เอา ใช่
โอเค อย่างติโมเวนเนอร์ก็ได้กลับมายิงในพรีเมียร์ลีกแล้วใช่ไหมครับจาก
ใช่จาก ฟอนฟอนตก
ใช่จากรอรอรอจากอ่า
แต่
หลายวัน ค่อนข้างถึงหนึ่งร้อยวันเลย
ใช่
หรือ หนึ่งพัน นาทีในเกมที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้ยิง จากกุนซือที่ มามากประสบการณ์มาทำ ทำทีมนะครับ อ่าเรา
ในสัปดาห์นี้ครับเป็น ถือว่าเป็น โอกาสผิดพลาดของ โธมัส ทูเคิลครับ
ครับผม
ผิดพลาดกับเกมรุกของทีมในการแข่งขันกับเซาเทมตันนะว่า
เซาแธมป์ตัน
เซาแทมป์ตันอ๋อ
ใช่ครับเอ่อใน
โดยยอมรับว่าวันนี้ ทีมของเราทำคะแนน ตกหล่นไปสองแต้มนะครับ
ครับผม ครับผม
เพราะเราเป็น พวกเราเป็นฝ่ายครองบอลและครองบอลเหมือนว่า เจ้าของบ้านแต่แต่กลับเป็นฝ่ายตามหลังเมื่อจบ ครึ่งแรกจากประตูของ
ใช่
ทาคุมิ
มินามิโนะ
มินามิโนะอ๋อใช่ครับ
ที่เพิ่งที่ที่เขาย้ายจากอ่าลิเวอร์พูลมา
อ่าใช่
สู่ทีมเซาแธมป์ตันใช่ใช่ครับ
แต่เมสันเมาท์มายิงตีเสมอจากลูกจุดโทษหลังเข้าโดนทำฟาวล์ในในกรอบ
จุดโทษโอ้ ทำฟาวล์ ใช่
แต่โอกาสเน้นๆที่มีอยู่อย่าง จำกัดจนสุดท้ายเราบุกมาแบ่งแต้ม ที่เส้น เส้นแมรี่
เซนเมรี่ของ
อะไรอ่ะ
ทีมเจ้าเจ้าบ้านของเซาแธมป์ตันอ่าครับผม
ใช่ครับ ความรู้สึกความรู้สึกมันเหมือนโอกาสที่พวกเราพลาดไปทูเคิลกล่าวหลังหลังเกม พวกเราทำได้ดีมากๆในระยะ แปดสิบ เมตรแรกของสนาม
อืม
แต่ ยี่สิบ เมตรสุดท้ายนี้ผม ไม่แฮปปี้เลยพวกเรา เด่นเดียวไม่พอ พวกเราดุดันไม่พอ
ใช่ครับ
พวกเราเฉียบคมไม่พอในการยิงประตูขึ้นนำและการสร้างโอกาส ทองด้วย
อ่าเราจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อคืนนี้เชลซีก็มีโอกาสมากนะครับ
ใช่
ในกรอบเขตโทษแต่เขาใช้โอกาสนั้นสิ้นเปลืองเกินไปใช่ครับผมทำให้
ใช่ครับ
อ่าหัวหน้าใหญ่อย่างโทมัสทูเคิลเนี่ยไม่พอใจ
ไม่พอใจในการ
กับผลงานของลูกทีมในเมื่อคืนนี้มากเลย
อืม
ซึ่งถ้าเขาเฉียบคนมากกว่านี้อาจจะเก็บสามแต้มกลับไปได้เลยใช่ครับโอเคครับต่อไปครับ
อาจจะ สามแต้มใช่ อาจจะเลื่อนลำดับขึ้นอีก
ใช่อาจ
อีกชั้นหนึ่ง
จะอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ top four แล้วอาจจะเลื่อนขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็อยู่ที่
อ่า
top three
ใช่
ใช่ครับผม
แต่การตัดสินใจของเรามันไม่ดีเลยหากคุณต้องอาศัยลูกจุดโทษ
ใช่ อ่าเป็นฟอร์มของกองหน้า
อืม
ณตอนนี้
มันไม่ดี
เขาใช้เทมิอับราฮัมมากกว่าจะใช้อ่าโอลิเวียชิรูที่ เล่นบอลไปกับบอลได้ดีพักบอลให้เพื่อนได้แต่เขาเลือกจะใช้กองหน้าหนุ่มนะ
ใช่
ที่มี
ที่มี อ่ากำลังเยอะกว่า
กำลัง อ่ากำลังเข้าสู้กับคู่แข่ง
ใช่
ซึ่งโอลิเวียชิรูนี่ก็อายุมากเขาอาจจะเห็นศักยภาพว่า
จะมีประสบการณ์มากกว่า
เทมี่อับราฮัมแต่
ไม่ใช่
เย้
เพราะเรามีทางเลือกที่ แย่กับลูกบอลทั้งจังหวะยิงแรงไปยิงเบาไปแล้ว
อืม
แล้วก็การลื่นการจังหวะ ดวลสองต่อหนึ่งเราก็คว้าโอกาส ไว้ไม่ได้ ผมคิดถึงความดุดันและความมุ่งมั่นใน กรอบเขตโทษเพื่อยิงปิดเกมให้จบเร็วกว่านี้ ทูเคิลยืนยันว่าแทมมี่ อับราฮัมไม่ได้โดนถอดเพราะ อาการบาดเจ็บแต่เพราะนักเตะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับ
ใช่
เกมในครึ่งแรก
ใช่เราจะเห็นได้ชัดว่า
ใช่
เทมี่อับราฮัมนี่ จะพูดพูดได้เลยว่า ในครึ่งแรกนี่เขา หายไปจากเกมเลยก็ได้
ใช่
บางทีเขาก็เก็บบอลกับตัวไม่อยู่ทำ ในในจังหวะที่เพื่อนส่งบอลมาให้เขาเนี่ยทำให้ลั่น จากเท้าไปเสียเปลือง จังหวะที่อ่ะ
อาจจะประมาทเกินไปสำหรับเขา
ใช่ แต่ต้องพูดว่าอาเทมี่อับราฮัมนี่ก็เป็นสไตล์ของเขาแล้ว
ใช่
สไตล์ที่แบบว่าอาอาจจะ เก็บบอลไม่อยู่กับตัว ชอบทำล่ำบ่อยบ่อยกันไปใช่ครับ
อืม แต่เพราะนักเตะไม่ค่อยมีออ สำหรับ คัลลัม
คลัมสันเอาดอย
อ่า
โอเค
ซันโอดอยตัวสำรองที่ลงมาแทน ซึ่งก็ โดนถอดออกหลังจากนั้น
ใช่
กุนชื่อเซาเยอรมันของเรามีเหตุผลอธิบาย เพราะเราปรับแผนและส่งอับ ฮัตฮัตซัน
สันเอาดอย
อาซานุดอย
แถมทิมี่อับราฮัมใช่ครับ
ใช่ แต่เขา อืม
เขาก็ไม่มีส่วนร่วมกับทีมเหมือน เทมี่อับราฮัม
มัน
อาจจะสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ไม่มาก ต่างที่ โทมัสทูเคิลต้องการจึงทำให้ถูก ถอ เปลี่ยนตัวในช่วงเวลาเจ็ดสิบนาทีในครึ่งหลัง
อืมใช่อืม
ใช่ครับผม โอเคครับต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์ของ ทูเคิลนะครับ วิเคราะห์ศึกชิงตำแหน่ง top four ของโทมัสทูเคิลหลัง คว้าชัยชนะ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดเชลซีลงแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป ยี่สิบสี่ นัด และกลับมาติดอันดับ top four เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม เป็นต้นมานะครับโทมัสทูเคิลกล่าวถึง กล่าวถึงศึกที่รออยู่เบื้องหลัง เดอะบลูทำคะแนนแซงลิเวอร์พูล และเวสต์แฮมหลังเปิดบ้านเอาชนะแม็ก แม็กพายสองประตูต่อศูนย์โดย ขับไล่จี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงสี่แต้มเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งดังกล่าว เกิดขึ้นหลังจากที่ทูเคิลพาทีมคว้าชัยใน ลีกมาสี่นัดติด สี่นัดติดต่อกันแต่กุนซือชาวเยอรมนี เน้นย้ำว่าทุกคนในทีมไม่สามารถไขว่คว้า ไขว่คว้ากับงานที่จำเป็นต้องทำต่อไปนะครับ ขออภัยครับไขว่เขวกับงานที่จำเป็นต้องทำต่อไปครับ โทมัส ทูเคิลยัง บอกอีกว่าพวกเราจะไม่หยุดผลักดันเพราะว่ามันไม่มี หนทางอื่นเขาอธิบายว่าเรารู้สึกว่าเราสามารถกลับไปอยู่ในตำแหน่งท็อปโฟร์ได้นะ หากคว้าชัยชนะในเกมกับ นิวคาสเซิลแต่ผมสามารถบอกทุกคนได้เพียงอย่างเดียวว่า หนทางมันอีกยาวไกล มีอีกหลายทีมที่อยู่ใกล้เคียงกับพวกเรา ยังเหลือการแข่งขันอีกหลายนัด ต้องเจอกับทีมแกร่งๆอีกหลายทีมมีคะแนนให้ ตามเก็บอีกมากมายนะครับ เฮดโค้ชเดอะบลูยอมรับว่าทีมของเขาต้อง พึ่งผลงานของการแข่งขันคู่อื่นด้วย ในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวยืนยันว่ายืนกรานว่าโฟกัสของทีมคือการพัฒนาตนเอง ไม่ใช่สิ่งที่รอ ขออภัยครับไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนะครับตอนนี้ที่พวกเราเริ่มต้นมี ขออภัยครับตอนนี้ พวกเราเริ่มต้นมี คะแนนตาม หลังลิเวอร์พูลอยู่หลายแต้มมีหลายทีมขวา ขวางเราอยู่ในตำแหน่งของเรา และอันดับที่สี่เขาว่า เขาว่าต่อมันชัดเจนมันชัดเจนว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ มันชัดเจนว่าเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่ในมือของเราอย่างเดียวเราต้องการผลงานการแข่งขันของ คู่อื่นเพื่อลด ช่องว่างลงด้วย ขอไปครับทูเคิลเผยอีกด้วยว่าเขาจะ ให้นักเตะ ได้พักสองวันก่อนก่อนกลับมาฝึกซ้อมในคอปแฮม ซึ่งเตรียมตัว สำหรับการบุก การบุกเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์นี้ซึ่ง
สองท่าน
ศึกของเซาท์แฮมป์ตันเราได้ วิเคราะห์ให้ฟังแล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ
ที่เซมีได้คุยว่า มีความผิดพลาดมากมายในศึกนั้น ซึ่งเขาก็เสียดายนะ เสียดายโอกาสที่
ใช่ได้
อาจจะเป็นลูกทีมที่ใช้โอกาสเปลืองเกินไป
ใช่
จะเป็นตัวสำรอง อย่างขลัมฮักซันโอดอย อย่าง
อาจทำ
นัดที่ผ่านมาจะโชว์ฟอร์มได้ดี แต่มานัด
แต่นัดนักนี้เขาทำไม่ได้เต็มที่ที่ผ่านมา
ใช่อย่างอย่างที่โทมัสทูเคิลต้องการ
ใช่
จึงทำให้เขาต้อง เปลี่ยนตัวกับ ฮาคิมซีเยกออก
อืม
ในช่วง สี่สิบ นาที เอ้เจ็ดสิบ นาทีหลังนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เราเราก็มามาดู ความตั้งใจของโทมัสทูเคิลที่จะ เปลี่ยนแปลงนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเชลซีอย่างเช่น เวเนอร์ฮาคิมซีเยกและ
เวเนอร์ อาคิเซเย
ไคฮาวเวิร์ดที่ฟอร์มก็ ต้องต้องพูดว่ายังไงว่า ฟอร์มก็ไม่ได้ ปังอย่างที่เขา
ว่า อ่า
กับทีมทีมทีมก่อน
ทีมที่เขา ย้ายมา
ใช่ใช่ใช่ครับ อย่างเวเนอร์นี่ที่เขา อยู่กับทีมที่ ที่เขาแข่งขาแข่งอยู่กับเอเบลซิกนี่เขายิงประตูได้มากมายอย่างถล่มทลาย แต่ พอมาย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่กับเชลซีเนี่ย ฟอร์มเขาอาจจะ drop ลงอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด ที่ ยี่สิบสี่ นัดเขาเพิ่งยิงได้แค่สี่ สี่ประตู
สี่ประตู
ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และในทุกรายการ
โอกาสเยอะแต่ ยิงไม่เข้าอืม
ใช่ครับ เวเนอร์ อาจจะเสียความมั่นใจ
ใช่ใช่
เพราะมีความกดดันใช่ไหมครับ ที่เข้ามา
ใช่
ที่แฟนแฟนบอลเนี่ยอาจจะ ให้ความตั้งใจกับเขาสูง
อาจจะปรับตัว ยังไม่ได้อีก
กับ กับลีกอังกฤษ
ใช่
ใช่ ที่ลีกอังกฤษที่มีความแข็งแรงและรวดเร็วเข้าปะทะอย่างหนัก
ใช่ครับ
อย่าง ส่วนไคฮาวเวิร์ดก็ โทมัสทูเคิลก็ยังบอกว่าจะพยายาม จูนไคฮาวเวิร์ดให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้
ได้ ยังสมบูรณ์
ได้เข้าขากับเพื่อนให้เล่นเข้าขาแต่อาจต้องใช้เวลามากกว่านี้
อ๋อใช่
เขาก็เพิ่งเข้ามาคุมทีมแค่หกนัดเอง
ใช่ครับ
เราอาจจะ ต้องรอดูผลงานของเขาไปยาวๆเลย
อืม
โอเคครับ เรามาเรามาดูวิเคราะห์เชล เชลซียัง เชลซียังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในยุคของทูเคิลนะครับ สิงห์บลู สิงห์บลูสานผลงานไร้พ่ายหกเกม ติดต่อกันหลัง เกมล่าสุด เปิด เปิดเดอะบริกเอาชนะนิวคาสเซิลนี่เป็น
สองประตูต่อศูนย์นะครับ
นี่นี่นี่เป็น เกมก่อนที่เขาจะลงแข่งขันกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เขาวิเคราะห์มานะครับ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งเกมนั้นเชลซีไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้สองประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับซึ่งเก็บคะแนนสามแต้ม
สองประตูต่อศูนย์
ไว้ได้ โอเคนะครับอ่าเราก็ต้อง ติดตามผลงานของโทมัส ทูเคิลว่าหลังจากนี้เขาจะ ทำทีมไปในทิศทางไหนครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเขาทำทีมได้ไม่เลวนะครับกับเชลซีใช่ไหมครับคุณเซมี
ใช่ครับ
คิดว่ายังไงบ้างครับถ้า หลังจากนี้คิดว่าเชลซีอาจจะ อาอาจจะจบ top four ไปเล่นกับแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไหมครับคิดว่าทิศทาง
อาจจะได้ครับถ้า ถ้าโทมัสทูเคิล ได้ปรับลูกทีมให้เข้ากะเอออ๋อเข้ากะกัน
เข้าขากันโอ้
อาจจะ
ครับผม
อืม อาจอาจจะชนะรวดได้นะในลีกต่อไป
ใช่ครับ
อืม
อาจจะมีแพ้บ้างแต่ก็อาจจะมีเสมอ
อืมใช่ครับ
มากกว่าแพ้ดูทิศทางในตอนนี้
ใช่ครับ
เชลซีก็ จากหก หกนัดหลังสุดนี้เก็บชัยชนะได้ อ่าสี่
สี่
สี่เกมในทุกรายการเสมอไปสอง คู่แข่งคู่แข่งพึงยิงได้แค่หนึ่งประตูเองถือว่าเป็น เป็นผลงานของกองหลังที่ แน่นที่สุด
ใช่
เป็น ที่ถือว่ากองหลังก็ ทำผลงานได้ดีในช่วงเวลาหลังของโทมัส
ได้ดีได้ดีมาก
ทูเคิล ถึงแม้เขาจะ มี เดียโก้ซิวาที่มีอาการบาดเจ็บก็มีตำแหน่งที่สลับปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นคุซูมาแทนคริสเตนเซนมาเล่นแทนตำแหน่งของซิวาขออภัยครับของเดียโก้ซิวาตรงตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับส่วนสุดท้ายนี้ก็เราก็ฝากให้ ติดตามผลงานของโทมัส ทูเคิลว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ อาจจะ อา อาจจะจบ top four ไปเล่นกับแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ในนัดในฤดูกาลถัดไปนะครับส่วนผม กับคุณเซมีก็
ก็
ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ครับของทีมเชลซีครับ
ตรง
ครับขอบคุณครับ